สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนักบินไททันที่กำลังจะเข้ามาในอัปเดต เก้าจุดหนึ่ง กัน เฮ้ยยังไงเราก็ต้านไม่ไหวครับผม ซึ่งแนวคิดนี้ครับผมทางพิโซนิกเนี่ยเขามาบอกมาว่า นักบินไททันครับผม เป็นเป็นแนวคิดนะ การปรับสมดุลของไททันครับ และลดจุดอ่อนของไททันเรา คืออ่าโอเคเข้าใจได้ ถ้าเกิดเราเป็นไททันเก่าอาร์เธอร์โนเดนเอาหมิงพวกนี้ครับผมมันมีจุดอ่อนที่เห็นได้ชัดอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดแบบเฮ้ยไททันใหม่ๆล่ะ อย่างลุกอย่างเงี้ย ไททันที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่เลย มีน้องเนซ่ามาขับ แล้วมีไททันอาร์เธอร์ครับผมที่จะมีอย่างลีมาขับ เฮ้ยแล้วพวกอีเทอร์ล่ะ อินทาล่ะ เฮ้ยมันโหดอยู่แล้วไง แล้วมันจะเอาแบบนักบินมาเพิ่มความโหดให้มันอีกแล้วแบบบอกว่ามันเป็นการลดจุดอ่อน เฮ้ย ซึ่งผมว่ามัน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 ไม่ใช่ป่ะ <laughs> ไอหุ่นที่โหดมันก็โหดอยู่แล้วอ่ะถ้าเกิดแบบ มีเฉพาะไททันเก่าๆเลย ไม่เกินสมัยเอาหมิงไม่ไม่เกินโมลูเมสเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าค่อนข้างโอเค แต่แบบแน่นอนครับผมมันต้องมีนักบินไททันใหม่อยู่แล้ว เพราะว่าเขาต้องการที่จะขายของแหละ <laughs> มันจะอะไรได้วะนะ แต่ก็ก็ประมาณนั้นครับผมมาเราพูดเรื่องรายละเอียดกันดีกว่าในส่วนตัวไปแล้วเฮ้ยนักบินไงไททันครับผมจะเป็นนักบินในตำนานเท่านั้นอ่าไม่มีนักบินย่อยๆครับผมไม่มีนักบินธรรมดาทั่วไปนะจะเป็นนักบินในตำนานเท่านั้นเลยครับผม และ <sighs> หุ่นปกติของเราใช่ไหมนักบินจะมีเจ็ด skill ครับผม แต่ว่าไททันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบ skill โอ้สิบ skill หนึ่งร้อยเลเวลเว้ยเฮ้ยโอ้นักบินของเราเจ็ด skill ครับผมเจ็ดสิบเลเวลแค่นี้ก็ว่าโหดแล้วนะ ไททันมีสิบ skill อะและไม่เท่านั้น มี skill เอกลักษณ์สาม skill โอ้โห หุ่นธรรมดามีแค่หนึ่งครับ ตอนนี้มีสาม skill เอกลักษณ์ ว้าว เป็นสิบสาม skill บ้าบอ โอ้โห สุดๆไปแล้วนะ แล้วเขามีตัวอย่างครับผมว่า skill เอกลักษณ์ของอ่าอย่างของหยางลีที่ขับอาร์เธอร์เนี่ย คืออะไรบ้างครับผม skill เอกลักษณ์ที่หนึ่งคือยิงแรงขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ยังพอได้ เพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ยังพอได้ และ skill ที่สามครับผม เปิดตาทิพย์เมื่อเลือดเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้มันอาจจะเป็นทางแก้ให้หุ่นเก่าค่อนข้างโอเคเว้ย แต่ถ้าเกิดอีเทอร์หุ่น skill ใหม่ๆใช่ไหมหุ่นใหม่ๆไททันใหม่ๆอินทรา มีตาทิพย์ได้ อะไรอย่างนี้อีก เฮ้ย มันก็จะแบบไม่จำเป็นต้องใช้โมดูลหรือว่าอะไรแบบนี้ป่ะ โอ้โห มันจะยิ่งโหดกันเข้าไปอีกไงเอ้ยเตรียมรับแรงกระแทกได้เลยครับผม และสิบ skill ย่อยนี้ครับผม มันก็จะแบ่งเป็นสี่ tier ด้วย ตอนแรกผมเห็นในตัวอย่างนึกว่ามีแค่สาม tier เทา ม่วงทอง เขาบอกมาว่ามีสี่ tier ผมเหมือนหุ่นปกติ เหมือนนักบินของหุ่นปกติเลย สีเทา สีฟ้า สีม่วง สีทองเอ้ยและ skill ย่อยต่างๆครับผมจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ในอัปเดต เก้าจุดสอง ครับผม เขาก็จะบอกว่าจะมี skill ให้เราเลือก ห้าสิบ skill คือเราสุ่มกันตาเหลือกเลยนะ คือแบบเฮ้ยคือแบบแต่ถ้าเกิด skill น้อยๆอ่ะสุ่ม skill อะไรที่เราอยากจะได้ ยังพอได้ง่ายๆครับผมแต่คราวนี้ห้าสิบ skill ในอัปเดต เก้าจุดสอง สุ่มกันไปเถอะโอ้โห หมดทองไปเป็นหมื่นก็ยังไม่ได้ skill ที่ต้องการป่ะ ว้าว แล้วเขาบอกว่าแบบนี้ครับผมจะทำให้ meta ของไททันเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นนะ ไม่ซ้ำกันแบบเล่นแต่อีเทอร์อีเทอร์อีเทอร์เล่นแต่แบบอินทราอินทราอินทราอะไรอย่างงี้ก็จะมีแบบโนเดนเหรอฮับสดานเหรออย่างงี้มาช่วยกันอย่างงี้เหรอเฮ้ยมันจริงเปล่าถ้าเกิดแบบเฮ้ยไททันใหม่มาแล้วมีนักบินใหม่มาเขาก็จะเล่นแต่ไททันใหม่ป่ะ ใช่ไหมใครเขาจะเอาไททันเก่ามาในเมื่อมีนักบินเหมือนกัน คิดอะไรอยู่เนี่ย และนักบินครับผมจะเลื่อนลำดับเหมือนแบบนักบินทั่วไปเลยครับผมนักบินของไททันเนี่ยนะ skill การเลื่อนยศต่างๆครับผมแล้วจะสุ่ม skill ได้ภายหลังถ้าเกิดแบบเรามันได้ skill ที่ไม่พอใจมานะเลื่อนยศปุ๊บก็จะได้ skill ฟรีไปหนึ่ง skill เหมือนกันเหมือนนักบินปกติเลยครับผมแต่ว่า ทันทันทันทรัพยากรในการอัปเกรด skill ต่างๆครับผมแบบนี้เลยนะถ้าเกิดเราแบบเลือกซื้อ skill เลย ก็ใช้ทองอ่าใช้ เอ ยู ครับผมเหมือนกันเหมือนกัน สุ่ม skill ครับผมก็ใช้ทองเหมือนกันนะสุ่ม skill ต่างๆเลย และ การเลื่อนขั้นนักบินครับผมเพิ่มยศต่างๆอาจจะแบบจากหกสิบเป็นหกสิบเอ็ดอะไรอย่างงี้ผมเพื่อนเพิ่ม skill เพิ่มยศของเนี่ยครับผมก็จะใช้ทองเหมือนกัน แต่ว่า มันมีการใช้ พี ที ด้วย มันไม่ใช่แค่ใช้ทองอย่างเดียวเว้ยใช้ พี ที ด้วย แล้วใช้ พี ที กับอะไรล่ะ อันแรกเลยครับผมที่ใช้ พี ที คือการ เร่งเลเวลอ๋อแบบ เวลาผ่านขั้นตอนเพิ่มเลเวล skill ใช่ไหมก็แบบกดเร่ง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 แต่ก่อนใช้ทองครับผมตอนนี้ใช้ พี ที หรือแบบเฮ้ยเราเล่นไม่ทันใจไงใช่ป่ะส่วนมากก็จริงๆผมก็กดเร่งแหละ <laughs> ตอนนี้ใช้ พี ที ด้วยโอ้โหกดรัวรัวรัวอย่างเงี้ยใช้ พี ที ครับผมจุกแน่ๆ และ อัพระดับ tier สอง skill ครับผมสมมติเราสุ่มเลือกได้มาปุ๊บได้สีฟ้าต้องการเป็นสีทองสีม่วงสีทองแล้วก็ต้องใช้ พี ที เหมือนกัน โอ้ยอันนี้เจ็บปวดนะ คือแบบเฮ้ยใช้ทองมันใช้เยอะนะ สามพันไอ้สองพันทองพันห้าร้อยทองครับผมในการอัพ skill ขึ้นมา แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้ พี ที แล้วมันจะใช้เท่าไหร่ เฮ้ยแค่แบบไททันธรรมดาก็แบบไม่มี พี ที จะอัพแล้วอะ แล้วต้องใช้ พี ที ในการเลื่อน tier ของ skill อีกครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะแบบตึงอะตึงอะตึงกระเป๋าตังค์ <laughs> โหดร้ายมากๆผมว่าแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยมันทำให้แบบ เหมือนแรกๆมาเหมือนคอนเซ็ปต์เหมือนจะดีว่าอุดช่องว่างอะไรพวกนี้ครับผมเหมือนจะดีแต่ว่า สายฟรีมันจะอยู่ได้ยังไงวะ คือสายเติมอะเข้าใจได้ครับผมซื้อ พี ที มาเพื่อที่จะอัพนักบินอัพไททันได้ไงแต่ว่าแบบสายฟรีแค่อัพไททันให้มันตันอัพปืนให้มันตันก็ยังยากเลย แล้วคราวนี้จะต้องใช้ พี ที ในการอัพ skill นักบินด้วยครับผมเพื่อนๆว้าวไม่รู้คิดอะไรอยู่นะแต่ก็ผมว่า ถ้าเกิดเราใช้ทองพอเข้าใจได้ครับผมแต่ พี ที มันหายากกว่าทองไง โอ้โห โอเคครับเพื่อนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะผมว่าเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับ นักบินไททันแล้วก็การอัพ skill โดยใช้ พี ที ต่างๆนี่ครับผมเพื่อนๆอย่าลืมนะสิบ skill สาม skill เอกลักษณ์ <laughs> จุกกันแน่นอนโอเคกันเพื่อนยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย